สวัสดีครับ 10 นิ้วไอ้หนุ่มทุ่งบ้านนาบัญชาเดชวดี มารายงานตัวพี่น้อง วันนี้จะพาไปที่ไหนครับ นี่ครับพี่น้อง จะพาไปเที่ยวน้ำตกนะครับผม มันไม่ใช่น้ำตกธรรมดานะพี่น้องนะ นี่พี่น้อง น้ำตก โอ้โห สุดยอดนะครับพี่น้อง เป็นไง เป็นไงพี่น้องครับ นี่ครับ นี่สุดยอดครับ เขียวขจีนะครับ ท้องทุ่งนานะครับ โอ้โห สุดยอดพี่น้อง บอกเลยว่าบรรยากาศ อากาศนะครับ อากาศบริสุทธิ์มาก สุดยอด อันนี้ไม่ใช่เขาธรรมดานะครับ เขาที่สูงนะครับ นี่เขาที่ต่ำนะครับผม นี่ครับพี่น้อง ฝากถึงพี่น้องเมืองกรุงนะครับ ที่อยู่แดนไกลนะครับ ต่างประเทศนะครับ อย่าลืมบ้านเกิดเมืองนอนนะพี่น้องเด้อ ครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอให้มีความสุขที่สุดทุกคืนวันนะครับ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกคนครับ ไปก่อนครับ หวานเจี๊ยบ แจ๋วเลย แจ๋วเลย